อืม ไม่ได้ใส่เคาน์เตอร์มานะ รอบนี้ไม่รู้เนี่ยผม
อ่าสี่ กิโล
อ้าว โอ้เจอแต่ตัวถึกๆดิซี่
อ่าสี่
ดิซี่ถ้าถ้าแบบเล็งยิงก็น่าจะสู้ได้อยู่ อืม
กิโลวิ่งไปแล้ว
เขาจะใช้ล้างทองหรือเปล่า
ไม่ไป
ไม่ได้ใช้ รีบเกินตัวนี้มันรีบไม่ได้เนี่ยดิ
เข้าไปแล้ว
น่าจะอยากได้มาก
นั่นไง
คิริซี่ได้ปะโอ้ยผมโดนวันดูดแย่ละ แย่ละเซเลผม หายหนึ่งกูจัดบอลดูด
ลืม
ต้องวางบอลดูดไว้ แต่ฝ่ายเขาเดินช้าหมดเลยนะ ก็มีวิธีแก้ว่า ถ้าอีกฝ่ายเดินช้าหมด โอเค
สี่กันกันไม่ได้แล้ว
อะไรนะ ดิซี่ต้องเอช
กันไม่ได้มันจะ
เอส ส่วนอย่างเดียวต้อง เอช เอส ส่วนเดียวเคาน์เตอร์บาเรียกันไม่ได้ยกเว้นมีโอกาสอะที่ล้างสตันได้อะ อันนั้นกันได้อยู่ คุณต้องเก็บ เอช เอส อะ เราเอาไว้กันดิซี่ตัวเดียว
ได้แล้วนะ
อุระไม่ค่อยเท่าไหร่ดิซี่อะปัญหา
แล้วมันกดเคาน์เตอร์กันได้
ใช่กดเคาน์เตอร์กันได้คุณขึ้นบนเลยก็ได้นะ
โอ้กระตุกอะไร มันโดดมาด้วย
เนี่ย กด ผมน่าจะปิว เดินช้าเกิน
เอ้ย นิดเดียวเอง
ใคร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 กล้าไปคุณใครกล้าไป มันดูดใช่ไหม เอ้า
มันโดดไม่ทันใจใส่คิว
แล้ว แล้วคิดว่าทำอะไร
กดเอ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เนี่ยผมยื้อแล้ว
เพื่อ เพื่ออะไรแต่อูราไม่มีเฮดเอละก็ได้อยู่ สงสัยเขาจะหิวมาก
เขายอมมาแล้ว
ก็ดูสภาพ
มันโดดอยู่ข้างบนอย่างเดียวแล้ว
ก็ มันมันท้ายเกมเราตัวเขามีแต่ทีตัวเดินช้าทีมนู้นนะ โอเค ชนะ อ๋อลืมบอกไปเลยนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอเล่นเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีการแนะนำอะไรทั้งนั้น ผมเอาลงไว้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมจะเน้นฟาร์มชิปร้อยยี่สิบแปดครับ มันก็เลยจะไม่มีวิดีโอลง ซึ่งก็จะลงวิดีโอหลายๆตัวไว้ครับ เพื่อคุณจะดูเป็นแนวทาง ก็จะไม่มีคำอธิบายหรือแนะนำอะไรทั้งนั้น ก็หวังว่าจะดูกันอย่างสนุกนะครับ ฮะ ท่าสองเลยท่าสองเลย ท่าสองด่วนๆ สภาพคือ เริ่มเริ่มมีความรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆละ ว่าละใช่ด้วย
อะไร
อย่าที่คิดเลย เด็กการ์ดมาคอร์ดแปลกๆ ปกติมาคอร์ดอะคือถ้าเป็นคนปกติมันฐานสองก็ได้ไง แต่ว่าแบบ ถ้าถ้าคนเล่นเป็นอะแต่ว่าถ้าคนเล่นไม่เป็นคือแบบ มันมันก็จะอย่างที่เห็นไอ้แบบตะเกียเนี่ย มาคอร์ดเด็กเด็กมั่ว มันมีเคาน์เตอร์วาร์ปหลังหนึ่งอันของเราอะ กูว่ามาคอร์ด damage จะไม่พอวะ เหรียญเหมือนของเขาเหมือนจะเป็นเหรียญ hero skill นะ ปกติผมใส่เป็น speed แล้วก็ไอ้นั่น เหรียญเทพอะ มันจะใส่เป็นโจมตี speed แต่ถ้ามาคอร์ดของเรามันใส่เป็น hero skill จริงๆก็คือบอกเลยตามตรงว่า damage หายเยอะ
อืม รู้สึกต่อเนื่องมันแปลกๆเมื่อกี้กระตุกอะไรวะ
โอเค เก็บสาม โชคดีที่รอให้เขาใส่
ยืดด้วย
ไม่เป็นไรมีฮิวให้อยู่ถ้าแบบไม่ทันจริง ชึบ เหมือนเธอทีนเนี่ยจะอ้อมเมาผมหรือเปล่า น่าจะรำคาญผมบางที โอเคไม่ได้มาเอา ดีอยู่ เพราะถ้ามาเอานี่ รู้สึกจะสู้ยากอยู่ ไม่ไม่ใช่วะเป้าหมายมันก็ยังเอาผมอยู่ดี
เออปาผิด
โอ้แย่ละคุณ สวยละ ผมไปแล้วนะ ตัว burst damage ไม่มีละ
ครับ
เธอทีนปล่อยปล่อยไปก่อนนั่นแหละคุณมันมันไม่น่าอะไรตอนขนาดนั้น ถ้าเขาจะเอาผมจริงๆมันก็ไม่น่า นั่นไงมาเอาจริงด้วย ว่าละเล็งผมคนเดียวเหรอวะแต่ว่าน่าชนะแล้ว hero skill เลยนะ โอเค ได้วิดีโอลงแล้ว เกือบจะไม่ได้แล้วไง และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับวิดีโอ ที่โมซัวนะครับ อันนี้เป็นโหมดปกตินะครับ ไม่ใช่ rank ถ้า rank มันจะตึงกว่านี้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเซต เรียกว่าไงนะ เซต deck แบบบ้านรวยของเพลิเนียครับ เมเมลูเมลูเนียนะครับ เผื่อใครอยากจะเล่นเมลูเนียเก่งๆก็ลองนำ deck นี้ไปเล่นดูครับ แต่ deck นี้มันเป็น deck บ้านรวยนะครับ ก็พยายามสุ่มหากันให้ได้แล้วกัน